รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง ไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา รถซื้อแกงใครจะแซงก็ไม่ว่าอาจจะถึงช้ากว่าแต่ก็ถึงเหมือนกัน มา
One, two, three, let's go. วู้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 อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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 
ทุกคนครับเราเห็นคนเล่นเอฟเฟกต์นี้เยอะมากไดโนเสาร์อันเนี้ยที่แบบว่าส่องไปบนท้องฟ้าแล้วมันจะเป็นเห็นเป็นไดโนเสาร์เดินใช่ป่ะแล้วเราคนก็ตกใจโหวกเวกโวยวายนะครับเราโตโตกันแล้วโตโตกันแล้วนะครับผมเราจะไปกลัวอะไร เรา
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.